นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเดินจงกรมจนจิตเราตั้งมั่นได้นะ จิตที่ตั้งมั่นอันนี้จะแข็งแรงนะ คงทนไม่ใช่กระทบอารมณ์นิดเดียวเตลิดไปแล้วไอ้นั่งสมาธิอย่างนี้นะแค่พอลืมตามาเห็นสาวสวยจิตก็วิ่งไปใส่แล้ว นะ มันหลุดง่าย งั้นถึงเน้นว่าให้ไปเดิน อดทนไว้ ช่วงแรกๆก็มีคนมาคร่ำครวญโอ้ยหนูเดินไม่ไหว หนูจะทำยังไงดี หลวงพ่อก็ตอบด้วยความเมตตา หนูไปเดินทุกวันเดี๋ยวมันก็ไหว <laughs> นะไปทำทุกวันเดี๋ยวมันก็ไหวเองแหละ เดินได้ให้เดินไปก่อนนะ บางคนอายุตั้งเยอะแล้วนะเขาเดินได้6 ชั่วโมงนะ พอเขาค่อยๆสะสมของเขาไป จริงๆไม่ได้อยู่ที่จำนวนเวลาหรอก แต่เวลาเราตั้งใจไปเดินแล้วคอยรู้จิตไหลไปรู้จิตไปเพ่งรู้อะไรนะจิตจะมีกำลัง จิตจะตั้งมั่น ให้ไปนั่งสมาธิเดี๋ยวก็ฝันนะนั่งแล้วก็หลับเคลิ้มเคลิ้มไม่ได้เรื่องนะ ถึงบอกให้ไปเดิน เดินไปเรื่อยๆนะเราด้วยความรู้สึกตัวเดินไปแล้วจิตนี้ไปคิดรู้ทันจิตไปเพ่งร่างกายรู้ทัน บอกการที่เราฝึกเดินแล้วมีสตินะ มันคือการฝึกวิทยายุทธ3 ข้อนะเป็นคัมภีร์วิทยายุทธ ที่เรามาเดินด้วยความมีสตินี่คือการฝึกลงมือฝึกละกระบวนท่านี้อย่างนี้อย่างนี้นะ พอพูดอย่างนี้ปุ๊บนะคนจีนเข้าใจเลย เพราะเขาเคยอ่านกำลังภายใน นะของเราใครเคยอ่านกำลังภายในไหมมีไหม หนังสือกำลังภายในยกมือหน่อยสิ ใครรู้จักโกเล้งบ้าง โอ้เยอะเหมือนกันนะ แกแน่จริง <laughs> ตายไปแล้วนะคนยังจำได้ เพราะฉะนั้นเรียนแต่คัมภีร์ ไปชกกับใครก็แพ้ เรียนคัมภีร์แล้วต้องลงมือฝึกซ้อม วิธีฝึกซ้อมก็คือเดินไป ด้วยความมีสติจิตหลงไปรู้ทันจิตมาเพ่งอยู่รู้ทัน มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ เป็นภรรยาเป็นสีกาของพระที่วัดองค์หนึ่ง ทีแรก ให้สามีมาบวช3 เดือน สามีบวชได้3 เดือนนะ ก็ยังไม่อยากสึก ยังไม่อยากสึกสีกาก็เศร้าเลยไม่รู้จะทำอะไรก็เดิน นะเดินเดิน เดินไปเดินมานะ จิตตั้งมั่น พอจิตตั้งมั่นแล้วเห็นขันธ์กระจายตัวออก เห็นแต่ละขันธ์ไม่ใช่เรา นี่ บางเหลือติ่งอยู่นิดเดียวยังรู้สึกนิดๆว่าจิตเป็นเราอยู่แล้วภาวนาไปมาถูกแล้ว หนูไม่อยากให้หลวงพี่สึกเลย ทีแรกกลัวหลวงพี่ไม่สึกตอนนี้ ไม่อยากให้หลวงพี่สึกเลย สึกออกมาแล้วก็ชวนกันคุย ชวนกินขนมอะไรเงี้ยนะ หลวงพ่อก็ไปบอกหลวงพี่ เฮ้ย สีกาเขาบอกว่าอยากให้อยู่ต่อ หลวงพี่นะซีดเลย นะ ซีดอยู่ 2-3 วัน แล้วทำใจได้ นะมาภาวนา กลับขึ้นมาดีอีกแล้ว เนี่ยจิตปุถุชนนะมันจะกลับกรอกเงี้ย งั้นเราต้องอดทนไว้นะ ทนไว้